สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผม FFB Channel นะครับวันนี้ ผมก็จะมา มีคนถามเข้ามานะครับในเฟซนะครับเขาบอกว่า เกมหายไปไหนครับ ใน My AIS Point นะครับ เพราะว่ามันอัปเดตใหม่นะครับผมจะมาหาดูนะครับตอนนี้เราอยู่หน้าแรกนะครับ หน้าหลักนะ ท่านผู้ชมกดไปที่เพิ่มเติมนะ มุมขวามือข้างล่างนะ ตรงนี้นะครับ แล้วท่านผู้ชมก็สังเกตดูที่ บริการ ไลฟ์สไตล์นะ ตรงนี้นะครับ และนี่คือเกมนะครับ ขอรหัสรับ OPP มาแล้วครับ ตอนนี้ ผมน่าจะล็อกอินวันที่2หรือเปล่านะ ให้ท่านผู้ชมใส่ชื่อตัวเองลงไปนะครับ ไม่สามารถใช้ชื่อนี้ได้ เดี๋ยว ถ้ามันเอาเป็นภาษาอังกฤษนะ CHINN อันนี้ก็ไม่ได้นะ เอาชื่อเล่นก็แล้วกัน BOAT เอาไป2 5 19ก็ไม่ได้มันเป็นอะไรวะ ต้องมีตัวอักษรไม่น้อยกว่า6ตัว ZA ได้แล้วครับตอนนี้เราก็อยู่ที่เกม Reverse Tour Reverse Tour นะ เราเล่นดูนะครับหักไปแค่1คะแนนนะ ปึ๊บ ปึ๊บ ง่ายๆแบบนี้ ว่ามันน่าจะเร็วขึ้นนะตอนนี้ เริ่มเร็วแล้วเริ่มเร็วแล้ว ผมก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะครับ มันอาจจะนานหน่อยนะครับ อัดสดลงสดนะตอนนี้ เราก็จะไปดูกันว่ามันจะจบที่ตรงไหน ความเร็ว อ้าว อุ้ยเร็วเกิน เฮ้ย เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ คลิปนี้โอ้คลิปนี้ก็จะเป็น EP 2 นะครับ เฮ้ย EP 3 แล้วนะ ของ My AIS นะ EP แรกมียอดวิวที่ 1,000 นะครับ EP 2 ตอนนี้อยู่ที่ 30 นะโหไม่ทันไปหนึ่งอะ EP นี้ผมจะทำให้มันถึง 1,000 นะครับ เอ้ย ไปแล้ว โอ้ คะแนนเราก็จะลดไปด้วย เออ โอ้ กว่าจะมาเพลงอ่ะ อู้ เรทสกอร์อยู่ที่ 854 นะ ตอนนี้เราก็จะได้เท่าไหร่นะครับ มาดูกัน อู้ อู้ ผมอยู่อันดับที่ 396 นะ โอ้โห ขึ้นมาเยอะเลยนะ สูงสุดอยู่ที่ 900 นะ โอ้โห ต้องมาต่อกันที่ EP หน้านะครับ ถ้าอยากให้ผมไปอยู่อันดับที่ 1 นะ ผมจะเล่นให้ดูนะครับ แบบไม่พลาดเลย ประกาศรางวัลนะ เรามาดู ประกาศรางวัล ประมาณนี้นะ เกมนี้นะครับ ผมว่ามันน่าจะเข้ามาใหม่นะ มีเกมอื่นอีกไหม อ้าว มันออกไม่ได้ท่านผู้ชม ต้องการออกจากเกมใช่ไหม ใช่ มันไม่ออกให้อ่ะ ถ้างั้นเอาไว้แค่นี้นะครับท่านผู้ชม เอาไว้ต่อกัน EP หน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ